ทีมที่ขยันและความมุ่งม,มานามากแล้วเราก็จะเห็นว่าในทีมเบลล่านะคะมีผู้นาที่นําได้ดีแล้วผู้ตาก็ตามได้ดีเช่นเดียวกันนะคะที่เราจะได้มีโอกาสได้ไมาอยู่และก็มองทีมงานเราแบบนี้ทุกคนก็เป็นแบบนี้ได้ในวันนี้กนนิจกรมรมของเบลล่าวอกเราจาัดขึ้มนมาโดยวัตถุประสงค์ก็คือผู้นำที่เติบโตที่ความกลุมฉับิได้พวกเขาในความมุ่งมานะครับ นะครับอดทนขยันทุกอย่างสามารถเลยจะเติบโตได้ในรอบหนึ่งปีไม่วันไหนมมันสู้ <iro> <eland> <genau quiet> <out> รวมแรงรวมใจมั่นฝ่าทุกอุปสรรคมุ่งมั่น,นสู้เป้าหมายไม่เคยท้อถอยเพื่อจักิทีพวกเราจะชนะมางครั้งเหนื่อยบางครั้งก็ท้อแต่พวกเราไม่เคยยอมแพ้ลุกต่อสู้ต่อไปด้วยพลังใจเพื่อจักรที ชนะพวกเราคือเรือจางทีมที่น้องร่วมกันรวมแรงรวมใจฟันฝ่าทุกปุมสค์มุมมันสู่เป้าหมายไม่เคยท้อถอยเรือจากทีมพวกเราจะชนะบางครั้งก็เหนื่อยบางครั้งปะทอแต่พวกเราไม่เคยยอมแพ้ เล่นทุกครั้งนะครับเพื่อเราได้เห็นทีมงานเราเติบโตันตให้ก้าวต่อไปในทุนที่คุะไายอยู่ที่เรานแล้วนะครับไม่มีใครจากความคุณได้ใานเวลาผมก็อยากให้นะครับวันนี้เราจะเชิญรุ่นพด้วยการนะครับก้าวไปด้วยกานะแล้วก็เราสำเร็จไปด้วยกันได้ครับเรือจางทีม